อยู่กันที่ไหนวันนี้
นกเต้น
จังหวัด
พัทลุง เขาว่าควนนกเต้นอะไร
มันอยู่จังหวัดอะไรแล้วอ่ะ
เขาว่าควนนกเต้นอะไร เอาใหม่ใครสวยกว่า
มึงสวยกว่า นี่ก็ถึงกันแล้วนะครับ ควนนกเต้น
น่าสน
มีอะไรกินบ้าง
มี ชา เหนียวปิง <laughs> เอาเหรอ
เขาอยากอะไรนะ
จากโก้ย
อยากโกย ยังไงมั่ง
ร้อย
โอเค ไปดูวิวดีกว่าเนาะ
Turn up the radio, I love this song. Remember when we used to stay up all night long? How's it been going low? How's it, mom? The roads are so empty, this is so damn calm. If we stick on the highway, we can drive all night long. If it's fine by you, I'll take the passenger seat.
วิวควนนกเต้น เดี๋ยวให้ไปดูกัน เอพาไปดูหน่อย
ไปไหนอ่ะ นี่ไงอยู่ควนนกเต้นแล้ว
นี่ไง
นี่ ไปดูควนนกเต้น อันนี้ด้านบนสุด สุดแล้ว
ใช่ อยู่ที่จังหวัด
พัทลุง
เอ้ยยิ้มนะ ให้ดูวิวดีกว่าไหมอ่ะ
ก็ได้
หรือให้ดูคนคนเยอะ
Just you and I on another one of our famous midnight drives. Do you need to rant or just stay silent?
ไปไหน
Don't stop going till we see the sunrise. You know this is who we are, this is what we do. Driving in circles till we find
อันนี้คือที่คนถ่ายเยอะ
in the car with is you. If it's fine by you, I'll take the passenger seat.
อันนี้ที่พักอะไรนะ ควนนกเต้น
ใช่ เมื่อคืนเราก็นอนที่นี่แหละ
ตอแหล เรานอนอยู่ล่างสุดดู
นี่ไงมันจะมีเป็นเต็นท์แบบนี้นะครับ จะมีเป็นเต็นท์อยู่แบบนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาพี่ดิวมา น่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่
พี่ดิวงอนตูดขวิดเราไหม
<laughs> โอ้มีแกงด้วยเนาะ อะไรนะครับ
เราไม่ได้กินตรงนี้เราไปกินข้างล่าง
เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเล่นก่อนได้ไหมอะเอปิดให้หน่อย
ปิดไง ปิด
Find you, I'll take the passenger seat.
If it's fine, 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 you, I'll take, take, take the
เราต้องรีวิวเวลาถ่ายรูปเจอแต่ละที่
ใช่แต่ละที่เดี๋ยวทุกคนที่มาถ่ายค่าเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวเอจะเปลี่ยนท่าให้ดูว่าที่จริงแล้วเขาควรที่จะถ่ายยังไง
มึงไม่ทำให้กูเป็นคนที่อะ
<laughs>
You, I'll take, take, take the passenger seat. If it's fine, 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 you, I'll take, take, take the passenger seat. If it's fine, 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 you, I'll take, take, take the passenger seat. If it's fine, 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 you, I'll take, take, take the passenger seat.
มันรีดเลย
หลีดเก่าไม่รู้เหรอ ไปตรงนู้นได้ไหม
ที่พี่เสื้อส้มมันเหรอ
ใช่
ไป
มันคิดท่าไม่ออกที่จริงมันต้องมี inspiration
เนี่ย งอรีบ เฮียหลายคิวอ่ะ
อะไรเสื้อส้มเนี่ย
โอเค
ตรงนี้ก่อนไหม
นี่ก่อนนะ รอได้ไหมรอไปก่อน
รอได้รอมากี่ปี เอามองกล้องเลยปันปันมองกล้องนะแอน เป๊ะ เป๊ะว่ามันมองกล้องนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าตอนนี้มันมืดแล้วแต่ไม่ใช่นะคะ ไอบอลมันดำ
<laughs>
<coughs>
เดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งที่เราจะไปถ่าย
ของที่อะไร
อ๋อสองที่เป็นที่เช็คอิน 1 2 3
ลงได้ยัง อะไรอีก
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
สติครบยัง
ครบแล้วโหคนเยอะมากเลย
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
โอเค
เราพักที่ไหนนะแพทย์หัวเต่า แล้วก็ต้องบอกรถว่าไปแพทย์หัวเต่าแล้วเขาจะไปส่ง
ใช่ ไปส่งที่แพร่หัวเต่าเลย
ใช่
<laughs>
เอาสวยๆไหม สวยอยู่แล้วอันเนี้ย
ใช่ถ่ายอีกไหมอ่ะ
อ๋อหมายถึงตรงเนี้ยแต่เอาสวยๆไหม
เอาไหม ได้นะ
ได้ปะ
เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนดีกว่านะ
โอเค
บ๊ายบาย
ปาวีดัก สวัสดี
น่ารักชิบหายเฮีย นี่ครับพอขับมานิดนึงประมาณ200 เมตรไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายคลิปเจอเป็น ลานาคามิน
นางพัดลุง
ลานาพักลุง นู่นก็เห็นเขาเหมือนกัน
เขาอกทะลุเขาอะไรสักอย่าง
เขาอกทะลุ อกทะลุ ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปเอานู้นกันต่อนะ
ไปไหน ไปฉ่ำไม่แดง
ก็ฉับใช่ไป ได้แล้วนะครับ
ถึงแล้วนะคะ นี่มาเป็นแบบนี้ ถุงใหญ่60 บาท อันนี้เขาแถมมาให้กิน
แถมมาให้ รีวิวหน่อยชิมชิมชิม
กินละ
<laughs>
ร้อย
มึงไม่เคี้ยวเลย เคี้ยวก่อน จริงเหรอ ว้าวเลยเหรอ
คือมันเป็นแบบนี้หรอทำไมอร่อยนะ
กล้วยฉาบอะเนี่ย
ทำไมอร่อยนะ
ได้อยู่ โอเคงั้นไปต่อกันดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังจะไป อะไรวะ
หลาดได้โดดหลาดต้นไผ่
ไม่ใช่หลาดป่าไผ่สุก ถูกไหมหลาดป่าไผ่อะไรสักอย่างนี่แหละพัทลุงอ่ะเออใช่นั่นแหละเออ
มาเนี่ย
โอเค
ครับ
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ
ลาดใต้โดด ถึงแล้วลาดใต้โดด ลงชื่อไหมลงชื่อก่อนนะ
เหงื่อแตกแล้วนะคะเด็ก
ลำยังไงแตกแล้ว นี่มันก็จะเป็นโซนของกินใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ มาป่านนี้ของกินยังเยอะอยู่นะ
ใช่วันก่อนเรามา บ่าย
ค่ำแล้ว
ใช่ค่ำแล้ว
จะค่ำแล้ว
ไม่มีอะไรกินเลย อากาศเป็นไงบ้าง
ดีไม่ร้อนนะตอนแรกคิดว่าจะร้อน
ไม่เห็นเหงื่อแตก
ใช่
มึง
ไม่ร้อนเลย
<laughs> ไอติมใต้โดดเหรอ
เอามะพร้าวอ่อนเหรอ
ได้
เอาไอติมมะพร้าวอ่อน
ใส่ได้มั้งลูก
ใช้ทุกอย่างค่ะ เนี่ยเอาค่ะ
หน้าร้านเลย 1 2 3นี่สุดตลาดแล้วนะ อันนี้เป็นท้ายตลาดแล้วใช่ไหม กินก่อนเนาะ
กินก่อนกินก่อนนะคะ
หล่อจัง
อ้าวมึงเหรอ
ข้างหลัง